พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึงเมื่อครารับศีลล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
เมื่อเราพร้อมพระเจ้าจะทรงเปิดเผยพระองค์แก่เรา นักบุญเปาโลยืนยันว่าพระเจ้าทรงปรีชาและรอบรู้ลึกล้ำ พระองค์ทรงจัดการทุกสิ่งได้อย่างดีที่สุดเสมอ สิ่งที่พระองค์ตัดสินใจก็สุดจะหยั่งรู้ และหนทางของพระองค์ก็เป็นสิ่งที่จะสุดจะเข้าใจได้ ดังที่พระองค์ทรงใช้ประกาศกอิสยาห์ให้ประกาศถึงการถอดบุคคลที่บกพร่อง และทรงจัดหาคนใหม่มาแทนที่ ผ่านสัญลักษณ์การมอบกุญแจที่แสดงถึงการมอบอำนาจให้แก่เอลียาคิม เขาจึงต้องทำหน้าที่นี้ด้วยความรับผิดชอบอย่างดี ตามพระประสงค์ของพระองค์ พระเจ้าทรงเลือกเราแต่ละคน เพราะพระองค์ทรงรู้ทุกสิ่งอย่างดี ทุกสิ่งจึงเป็นไปตามแผนการของพระองค์ แม้คนที่พระองค์เลือกจะบกพร่อง แต่แผนการของพระองค์จะคงเกิดขึ้น ผ่านทางบุคคลที่พระองค์ทรงเลือกมาใหม่ มนุษย์รู้จักพระเจ้าอย่างที่พระองค์ทรงเป็นผ่านทางพระเยซูเจ้า แต่เรารู้จักพระองค์จริงๆเพียงใด เพราะเราเองก็ถูกถามด้วยคำถามเดียวกันกับที่พระองค์ทรงถามบรรดาสาวก คำถามนี้เป็นคำถามถึงสิ่งที่พวกเขารู้เกี่ยวกับเอกลักษณ์ของพระองค์ ซึ่งในบุคลิกล้ำลึกของพระเยซูเจ้านั้น ไม่มีใครอธิบายได้ทั้งหมด แต่ก็เพียงพอที่จะทำให้รับรู้ว่า พระเยซูเจ้านั้นเป็นบุคคลพิเศษที่แตกต่างจากมนุษย์ธรรมดาทั้งหลาย ด้วยพระองค์ทรงน่าเลื่อมใส ทั้งจากพระวาจาและกิจการทั้งหลายที่ทรงกระทำ คำตอบของเปโตรที่ว่าพระองค์คือพระคริสต์เจ้าพระบุตรพระเจ้าผู้ทรงชีวิต ก็เป็นไปตามการเปิดเผยของพระเจ้า ดังที่พระองค์ตรัสว่า พระบิดาเจ้าสวรรค์ทรงเปิดเผยแก่ท่าน จึงทำให้เห็นว่าการใช้เหตุผลธรรมดาตามความคิดมนุษย์นั้นไม่เพียงพอ เพราะเรามีความบกพร่องอ่อนแอ แต่เป็นพระเจ้าที่จะทรงเปิดเผยให้เราได้รู้ เมื่อเราพร้อม หรือก็คือในเวลาของพระองค์ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การได้รับความจริงเรื่องพระเจ้า ยิ่งต้องเป็นการเปิดเผยโดยพระองค์ ที่อยู่เหนือสติปัญญาของมนุษย์ทั้งหลาย พระเยซูเจ้าทรงเห็นถึงการเผยแสดงของพระเจ้าในตัวของนักบุญเปโตร เมื่อท่านได้รู้ว่าพระองค์ทรงเป็นพระบุตร พระองค์จึงทรงประทานตำแหน่งสูงสุดในบรรดาศิษย์ให้แก่เปโตร เพราะท่านคือบุคคลที่พระเจ้าทรงเลือก ท่านถูกเปลี่ยนชื่อจากซีโมนเป็นเปโตรที่หมายถึงศิลา ก็เป็นไปตามเรื่องเปรียบเทียบที่พระเยซูเจ้าทรงบอกว่า คนฉลาดสร้างบ้านไว้บนศิลาที่จะทำให้พบกับความมั่นคงแข็งแรง คริสตชนจึงต้องเห็นและเข้าใจสิ่งต่างๆที่เผยแสดงในพระวาจาอย่างดี เพื่อจะได้ติดตามพระเจ้า และวางใจในการจัดการของพระองค์ มีความเชื่อที่ยิ่งวันยิ่งต้องชัดเจนขึ้น ให้เหมือนกับการได้สร้างบ้านบนศิลา พระเยซูเจ้ายังทรงยืนยันในคำตอบเกี่ยวกับพระองค์ด้วยว่าทุกอย่างเป็นไปโดยการนำของพระเจ้า ไม่มีใครรู้จักพระบิดาเว้นแต่พระบุตรและผู้ที่พระบุตรทรงเปิดเผยให้ ที่เป็นการอ้างอิงตามพระวรสารนักบุญมัทธิวบทที่สิบเอ็ดข้อที่ยี่สิบเจ็ด ดังนั้นการที่เปโตรสามารถตอบและรู้จักเกี่ยวกับพระองค์ จึงเป็นไปจากการทรงนำของพระเจ้าที่ถือเป็นบุญอย่างยิ่งสำหรับท่าน ต่อจากนั้นพระองค์ทรงประกาศว่า ท่านคือศิลาและบนศิลานี้เราจะสร้างพระศาสนาจักรของเรา พระเยซูเจ้าทรงหมายความตามความหมายนั้นก็คือ ท่านจะเป็นจุดเริ่มต้น และรากฐานของพระศาสนาจักรของพระเยซูคริสต์เจ้า เพราะเปโตรได้ยืนยันความเชื่อที่ถือเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่จะเป็นหลักที่เข้มแข็งที่สุดของชีวิต เราจึงได้เห็นสิ่งที่พระเยซูเจ้าทรงทำกับชีวิตของเปโตร ท่านได้รับการตั้งให้เป็นผู้นำพระศาสนาจักร ท่านคือศิลาที่เน้นถึงความแข็งแกร่ง เพราะภาพลักษณ์ของพระเจ้าคือพระองค์ทรงแข็งแกร่งและยิ่งใหญ่ พระศาสนาจักรเป็นดังที่ประชุมที่สมาชิกมารวมกัน และเป็นพระเยซูเจ้าที่ทรงตั้งกลุ่มของประชากรพระเจ้าให้มามีส่วนร่วมกัน สร้างให้เป็นสถาบันอันมั่นคง และมีรากฐานหนาแน่นยิ่งนัก พระองค์ทรงจัดการให้อยู่บนศิลาอย่างเปโตร และประตูนรกจะไม่มีวันชนะพระศาสนาจักรได้ นี่จึงเป็นสัญญาของพระเจ้าว่า พระศาสนาจักรจะสามารถต่อต้านภัยอันตรายทั้งหลายได้ มนุษย์ทั้งหลายจะได้รับการช่วยเหลือให้ปลอดภัย แม้พระศาสนาจักรต้องเผชิญเรื่องต่างๆมากมาย ที่มีทั้งช่วงเวลาที่เลวร้าย และเวลาแห่งความสงบ แต่ก็สามารถผ่านกระแสแห่งการเบียดเบียน ความสับสนวุ่นวายเหล่านั้นมาได้ และยังคงตั้งมั่นยืนหยัดอยู่ได้อย่างเนิ่นนานไม่ล่มสลาย เราคริสตชนจึงมั่นใจว่า เรามีบุญยิ่งนักที่ได้มีส่วนร่วมอยู่ในพระศาสนาจักรของพระเยซูคริสต์เจ้า เพราะการได้อยู่ในพระศาสนาจักรก็ได้อยู่ในพระเจ้าที่มีความเข้มแข็งอย่างยิ่ง เมื่อเปโตรได้รับมอบกุญแจสวรรค์ ท่านก็ได้รับมอบอำนาจจากพระเยซูเจ้า ต้องทำหน้าที่ซึ่งได้รับมา โดยเฉพาะการจัดการแนวทางการดำเนินชีวิตสำหรับผู้มีความเชื่อ และคำสอนต่างๆ พร้อมกันนั้นพระองค์ก็ทรงประทานอำนาจให้ผูกหรือยกเลิก ก็คือการให้รับไว้หรือปลดออกจากพระศาสนาจักรนั่นเอง อำนาจนี้ได้ตกทอดมาอย่างพระสันตะปาปาทุกองค์ โดยที่ทุกอย่างต้องเป็นไปตามความเชื่อ เพราะความเชื่อเป็นสิ่งประทานมาจากพระเจ้า ผู้ได้รับอำนาจมาจึงต้องใช้อำนาจนั้นอย่างยุติธรรม ภายใต้คำสอนของพระเยซูเจ้า ไม่มีใครสามารถทำเพียงตามความพอใจ คริสตชนทุกคนจึงต้องเชื่อฟังพระศาสนาจักรเสมอ คริสตชนต้องมองให้เห็นถึงความเชื่อในมุมมองที่ถูกต้อง พระเยซูเจ้าทรงเป็นพระบุตรผู้ทรงชีวิต อำนาจทั้งหมดได้มามอบไว้กับพระองค์ และพระองค์ได้มอบแก่ผู้ที่เหมาะสมต่อไป เมื่อถึงเวลาที่พระองค์ไม่ทรงประทับอยู่อย่างแลเห็นได้แล้ว และอำนาจปกครองทั้งหลายก็ได้สืบต่อมาในชีวิตพระศาสนาจักร ผ่านทางผู้สืบทอดงานของนักบุญเปโตร ที่เราได้พบว่าหลายท่านก็เป็นบุคคลยิ่งใหญ่ ไม่เพียงในเรื่องของความเมตตา แต่ยังมีวิสัยทัศน์กว้างไกล หรือก็มีหลายท่านที่เป็นผู้นำที่เข้มแข็ง ทุกสิ่งเป็นไปได้เพราะพระเยซูเจ้าทรงร่วมงานอยู่ด้วย ดังนั้นไม่ว่าผู้นำของพระศาสนาจักรจะเป็นใคร พวกท่านก็เป็นผู้ที่ทำหน้าที่ในพระนามของพระองค์ รับมอบหมายจากพระองค์และต้องเป็นของพระองค์ ต้องตระหนักว่าการทำหน้าที่ในพระศาสนาจักรคือการต้องทำอย่างพระเยซูเจ้า และรับรู้ว่าพระองค์คือศิลาที่เป็นรากฐานแท้จริงของพระศาสนาจักร การทำงานทั้งหลายของบุคคลที่ทำงานในพระศาสนาจักร ก็ผ่านการทรงนำและเสริมพลังให้เข้มแข็งของพระจิตเจ้า ที่จะไม่มีการผิดหลง เพราะในหนทางของพระศาสนาจักรนั้น มีพระเยซูเจ้าเป็นประกันถึงความรอด และนำเราสู่จุดหมายปลายทางอันรุ่งโรจน์ แต่เราเองก็ต้องให้ความร่วมมือกับพระองค์ แสวงหาพระองค์เพื่อจะพบหนทางที่ถูกต้อง อาศัยการภาวนาและพระวาจา วันนี้ให้เราภาวนาขอโปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ดำรงชีวิตอยู่ในพระศาสนาจักร โดยเห็นถึงรากฐานที่แท้จริงคือพระเยซูเจ้า และได้พบการนำของพระจิตเจ้า สามารถเข้าใจและยอมรับในการนำของผู้แทนของพระองค์ในระดับต่างๆ และวางใจว่าไม่ว่าผู้นำเหล่านั้นจะเป็นเช่นไร พระเยซูเจ้าก็ทรงไม่ปล่อยให้พระศาสนาจักรนั้นต้องล้มเหลว พระองค์ทรงช่วยเหลือให้ดีเสมอ ขอให้เราแต่ละคนได้ยึดมั่น และวางใจในพระองค์อย่างมั่นคง
โปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึง เมื่อข้ารับศีลแล้วนั้น ทั้งชีวาหันมาถึงบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์จากบาปของข้าเถิด